วันนี้เราจะมาทบทวนไวยากรณ์โดยการทำแบบฝึกหัด A แล้วก็ B ในหนังสือมินนะ โนะ นิฮงโกะเล่มหนึ่งบทที่หกกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ตอนนี้ที่โตเกียวอากาศเริ่มอุ่นขึ้นจากช่วงที่หนาวมากๆแล้วครับ แล้ววันก่อนก็ออกไปวิ่งกับเพื่อนๆโดยใส่หน้ากากกันนะ เพราะว่ายังต้องใส่หน้ากากเวลาออกนอกบ้านอยู่ก็เลยต้องใส่หน้ากากไปวิ่งด้วยครับ แล้วพวกผมก็เริ่มเห็นดอกบ๊วยบานแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังมาแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยกลัวฤดูใบไม้ผลิมากๆเลยครับ เพราะว่าผมแพ้ละอองเกสร ต่างๆในฤดูนี้ แล้วระหว่างที่ผมเตรียมสคริปต์ทั้งๆที่อยู่ในห้องเนี่ยครับ ผมก็จามเป็นสิบสิบครั้งเลยเหมือนกับรู้สึกว่ามีคนชมบ่อยมากจนแบบเฮ้ยไม่ต้องชมก็ได้ไม่อยากจามแล้ว เหมือนกับคนแพ้ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ Thai อะครับ เอาเป็นว่าก็ดูแลตัวเองดีๆ ใช้อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ แล้วก็ล้างตาล้างจมูกทุกวันก่อนนอนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด A แล้วก็ B ในหนังสือมินนะ โนะ นิฮงโกะเล่มหนึ่งบทที่หกกันครับ มาเริ่มจากเรนชื่อ A กัน ในข้อแรกจะให้ทวนรูปประโยค วาตาชิ วะ แล้วก็กรรม แล้วก็โอ แล้วก็คำกริยาครับ ก็คือเป็นรูปประธาน กรรม กริยา โดยที่คำกริยานั้นใช้คู่กับกรรมนั่นเองครับ มาเริ่มดูจากประโยคแรก วาตาชิวะปังโอทาเบมัส วาตาชิวะปังโอทาเบมัส ฉันกินขนมปัง คำว่าขนมปังนี้เป็นกรรม แล้วก็เลยใช้โอเป็นคำช่วยระบุว่าคำข้างหน้าของโอคือปังเป็นคำเป็นกรรมของประโยคนะ แล้วก็มีทาเบมัสที่แปลว่ากินเป็น คำกริยาของประโยคนี้ครับ ประโยคต่อไปวาตาชิวะคุดาโมโนะโวทาเบมัส วาตาชิวะคุดาโมโนะโวทาเบมัส ฉันกินผลไม้ วาตาชิวะนิคุโตะยาไซโอทาเบมัส วาตาชิวะนิคุโตะยาไซโอทาเบมัส ฉันกินเนื้อและผัก แต่ถ้าจะทำเป็นประโยคคำถามก็จะพูดว่า อานาตะวะนานิโอทาเบมัสกะ อานาตะวะนานิโอทาเบมัสกะ คุณกินอะไรครับ ในที่นี้นานิใช้เป็นคำว่านานิไม่ใช่นั่น เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ตามด้วย คำในวรรค ทะนะดะ แล้วก็สองไม่ได้เป็นคำถามที่ถามถึงจำนวนหรือว่าตัวเลข ก็เลยใช้เป็นนานิครับ ต่อไปข้อที่สอง เป็นการพูดในรูปประโยคปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรเลย จะพูดว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ก็จะใช้คำแสดงคำถามในที่นี้ก็คือหน้านี้ แล้วก็บวกกับคำช่วยโมะเพื่อแสดงว่าไม่มีอะไรที่ได้ทำเลยนะ แล้วก็ใช้กับคำกริยารูปปฏิเสธครับ มาดูตัวอย่างกัน私は何も買いません。私は何も買いません。แปลว่าฉันไม่ซื้ออะไรเลย私は何も食べません。私は何も食べません。ฉันไม่กินอะไรเลย私は何もしませんでした。私は何もしませんでした。ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ต่อไปข้อที่สาม เป็นรูปประโยคบอกว่าทำอะไรที่ไหน เป็นโครงสร้างประธาน สถานที่ กรรม แล้วก็กริยาครับ มาดูตัวอย่างประโยคกัน私はデパートで時計を買いました。私はデパートで時計を買いました。ฉันซื้อนาฬิกาที่ห้างสรรพสินค้า私はเป็นส่วนประธาน เพราะว่ามีวะบ่งบอกว่าตรงนี้เป็นหัวข้อของเรื่อง เดปาโตเด เดเป็นคำช่วยที่บ่งบอกถึงสถานที่ ในที่นี้ก็คือเดปาโตห้างสรรพสินค้าครับ โทเคโอ มีคำช่วยโอระบุถึงกรรม คำที่อยู่ข้างหน้าโอจะเป็นกรรมในที่นี้คือโทเกก็คือนาฬิกาครับ ไคมาชิตะ แปลว่าซื้อแล้วเป็นคำกริยาของประโยคนี้ ประโยคต่อไป私はあの店で時計を買いました。私はあの店で時計を買いました。ฉันซื้อนาฬิกาที่ร้านโน้น私は東京で時計を買いました。私は東京で時計を買いました。ฉันซื้อนาฬิกาที่โตเกียว แล้วถ้าจะทำเป็นประโยคคำถามก็จะพูดว่าあなたはどこで時計を買いましたか？あなたはどこで時計を買いましたか？คุณซื้อนาฬิกามาจากที่ไหนครับ ต่อไปข้อที่สี่เป็นการทวนประโยคเชิญชวนแบบสุภาพแบบว่าให้ปฏิเสธได้โดยใช้รูปคำกริยามาเซนกะ มาเริ่มดูกันไปทีละประโยคนะครับ เขาจะให้พูดว่าอิโชนิขึ้นก่อนอิโชนิก็คือด้วยกันแล้วก็ เป็นรูปกรรมของประโยคหรือว่าอาจจะเป็นคำบ่งชี้สถานที่แล้วก็ตามด้วยคำกริยารูปมาเซนกะเพื่อเป็นการเชิญชวนครับ เป็นการเชิญชวนไปทำด้วยกันเพราะว่ามีคำว่าอิโชนิด้วย อิโชนิโอจาโอโนมิมาเซ็นกะ อิโชนิโอจาโอโนมิมาเซ็นกะ ไปดื่มชาด้วยกันไหมครับ อิโชนิเกียวโตเอะอิกิมาเซ็นกะ อิโชนิเกียวโตเอะอิกิมาเซ็นกะ ไปเกียวโตด้วยกันไหมครับ อิโชนิเอกาโอมิมาเซ็นกะ อิโชนิเอกาโอมิมาเซ็นกะ ไปชมภาพยนตร์ด้วยกันไหมครับ ต่อไปข้อที่ห้า จะให้ฝึกผันคำกริยารูป must เป็นรูปมาโชที่เป็นการ เชิญชวนหรือว่าเป็นการตอบรับคำเชิญชวนครับ ยาซึมิมัสก็จะผันเป็น ยาซึมิมาโช ยาซึมิมัสผันเป็นยาซึมิมาโช อิกิมัส ผันเป็นอิกิมาโช อิกิมัสผันเป็นอิกิมาโช ทาเบมัสผันเป็นทาเบมาโช ทาเบมัสผันเป็นทาเบมาโช ชิมัส ผันเป็นชิมาโช ชิมัสผันเป็นชิมาโช ต่อไปจะเป็นเรนชื่อ B แบบฝึกหัด B ครับ ข้อแรกเขาจะให้ดูรูปว่ามีคนกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็พูดรูป กริยาแล้วก็กรรมของประโยคนั้นครับอย่างเช่นรูปแรกเป็นรูปคนกำลังฟังวิทยุ ก็จะพูดว่าราจิโอโอกิกิมัส ราจิโอโอกิกิมัส ก็คือ ฟังวิทยุครับ อ่ะมาดูข้อแรกกันข้อแรกเป็นรูปคนกำลังดื่มน้ำ เราจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ มิซุโอโนมิมัส มิซุโอโนมิมัส ต่อไปรูปที่สองเป็นรูปคนกำลังสูบบุหรี่เราจะพูดว่าสูบบุหรี่เป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่าอะไรครับ タバコを吸います。タバコを吸います。ต่อไปข้อที่สามเป็นรูปคนกำลังเขียนจดหมายครับ เราจะพูดว่าเขียนจดหมายได้ว่ายังไงครับ手紙を書きます。手紙を書きます。ต่อไปรูปที่สี่เป็นรูปคนกำลังถ่ายรูปครับ เราจะพูดว่าถ่ายรูปได้ว่ายังไงครับ写真を撮ります。写真を撮ります。ต่อไปแบบฝึกหัดในข้อที่สองเขาจะถามเป็นประโยคคำถามมาแล้วก็ให้ตอบให้หรือว่าอีเยแล้วก็ทวนคำกริยาของประโยคนั้นๆครับ อย่างเช่นข้อแรกถามว่าタバコを吸いますかタバコを吸いますかสูบบุหรี่หรือเปล่าครับ แล้วก็วงเล็บว่าให้ ก็ให้ตอบว่าให้吸いますให้吸いますแปลว่า ครับ สูบครับ ในข้อที่หนึ่งก็ถามว่าโอซาเกะโอโนมิมัสกะโอซาเกะโอโนมิมัสกะแปลว่า ดื่มสาเกหรือเปล่าครับ ก็ให้ตอบว่าอีเยใครที่ดื่มจะตอบว่าให้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ตอบอีเยตามแบบฝึกหัดก็จะตอบว่าอีเยโนมิมาเซ็นอีเยโนมิมาเซ็นแต่ถ้าใครดื่มก็ให้ตอบว่าให้โนมิมัสให้โนมิมัสต่อไปข้อที่สองเขาถามว่า明日日本語を勉強しますか明日日本語を勉強しますかพรุ่งนี้จะเรียนภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าอ่าถ้าใครฟังพอดแคสต์นี้ทุกวันก็จะต้องตอบว่าให้แน่นอนเพราะพรุ่งนี้ก็เรียน แล้วเขาก็ให้ตอบว่าให้ด้วยครับ ก็ตอบว่าให้勉強しますให้勉強しますต่อไปข้อที่สามเขาถามว่า今朝新聞を読みましたか今朝新聞を読みましたかเมื่อเช้าอ่านหนังสือพิมพ์แล้วหรือเปล่าครับ ถ้าในที่นี้เขาให้ตอบว่าให้ ก็จะตอบว่า はい、読みました。はい、読みました。ต่อไปข้อที่สี่ เขาถามว่า昨日の晩テレビを見ましたか？昨日の晩テレビを見ましたか？เมื่อวานตอนเย็นได้ชมโทรทัศน์หรือเปล่าครับ เขาให้ตอบว่าอีเยเพราะอาจจะยุ่งมาก เราจะตอบว่าอีเยกับประโยคนี้ได้ว่ายังไงครับいいえ、見ませんでした。いいえ、見ませんでした。ต่อไปข้อที่สามครับ เขาจะให้คำกริยามาแล้วก็วงเล็บกรรมของกริยานั้นเอาไว้ อย่างตัวอย่างก็คือไคมัสที่แปลว่าซื้อ แล้วก็คาบังที่แปลว่ากระเป๋า เขาก็จะถามคำถามว่า ซื้ออะไรครับ何を買いますか何を買いますかแล้วก็ตอบว่าซื้อกระเป๋าก็จะพูดว่าคาบังโอไคมัสคาบังโอไคมัสข้อที่หนึ่งเขาให้คำกริยาว่า勉強します勉強しますก็คือเรียนหนังสือ แล้วก็วงเล็บว่านิฮงโกนิฮงโกก็คือภาษาญี่ปุ่นครับ เอาละเราจะถามเป็นคำถามว่าเรียนอะไรครับ ได้ว่ายังไงครับ何を勉強しますか何を勉強しますかเรียนอะไรครับ แล้วก็มีคำตอบว่านิฮงโกแล้วก็จะตอบว่า日本語を勉強します。日本語を勉強します。ต่อไปข้อที่สองให้คำกริยามาว่า飲みます飲みますแปลว่าดื่ม แล้วก็ให้คำกรรมของประโยคคือโคจะโคจะแล้วเราจะถามว่าดื่มอะไรครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่าอะไรครับ何を飲みますか何を飲みますかจะตอบว่าดื่มชาดำหรือชาฝรั่ง ก็จะตอบว่า 紅茶を飲みます。紅茶を飲みます。เขาให้ถามคำถามโดยใช้คำกริยา食べました食べましたแปลว่ากินแล้ว แล้วก็ให้กรรมของประโยคคือสักกะนะสักกะนะแปลว่าปลา เพราะฉะนั้นเราจะถามเป็นประโยคคำถามได้ว่ายังไงครับ何を食べましたか何を食べましたかแปลว่ากินอะไรครับ จะบอกว่ากินปลาจะตอบว่ายังไงครับ魚を食べました。魚を食べました。กินปลาแล้วครับ ต่อไปข้อที่สี่ให้คำกริยามาคือไคมาชิตะไคมาชิตะแปลว่าซื้อแล้ว กรรมของประโยคก็คือ 雑誌とシーディー雑誌とシーディーแปลว่านิตยสารกับซีดี เราจะถามเป็นคำถามว่าซื้ออะไรมาครับได้ว่ายังไงครับ何を買いましたか何を買いましたかซื้อนิตยสารกับซีดีเราจะตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ雑誌とシーディーを買いました。雑誌とシーディーを買いました。ต่อไปข้อที่สี่ครับ ในข้อที่สี่เขาจะให้คำบอกเวลามาแล้วก็ดูรูปประกอบไป อย่างในตัวอย่างจะให้คำว่าอาชิตะอาชิตะที่แปลว่าพรุ่งนี้ แล้วก็มีรูปคนกำลังไปที่ห้างสรรพสินค้า เขาก็จะให้ถามเป็นประโยคคำถาม แล้วก็ให้ตอบคำตอบของคำถามนั้นครับ明日何をしますか明日何をしますかพรุ่งนี้จะทำอะไรครับ แล้วก็ตอบตามรูปที่ให้มาก็คือเดปาโตเอะอิกิมัสเดปาโตเอะอิกิมัสไปห้างสรรพสินค้าครับ ข้อที่หนึ่งเขาให้เวลามาก็คือเคียวโนโกโกเคียวโนโกโกก็คือวันนี้ตอนบ่าย แล้วก็มีรูปคนกำลังเขียนรายงานครับ จะถามว่าวันนี้ตอนบ่ายทำอะไรครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ 今日の午後何をしますか？今日の午後何をしますか？จะตอบว่าเขียนรายงาน เราจะพูดได้ว่ายังไงครับレポートを書きます。レポートを書きます。ต่อไปข้อที่สองให้เวลามาก็คือคมบังคมบังแปลว่าเย็นนี้คืนนี้ แล้วก็เป็นรูปคนกำลังชมโทรทัศน์ครับ เราจะถามว่า คืนนี้จะทำอะไรครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ今晩何をしますか？今晩何をしますか？แล้วจะตอบว่าดูโทรทัศน์ครับ ได้ว่ายังไงครับテレビを見ます。テレビを見ます。ต่อไปข้อที่สามเขาให้คำว่าคิโนคิโนแปลว่าเมื่อวาน แล้วก็เป็นรูปเจอเพื่อน เราจะถามคำถามว่าเมื่อวานทำอะไรครับ ได้ว่ายังไงครับ昨日何をしましたか？昨日何をしましたか？แล้วจะตอบว่าไปเจอเพื่อนมาครับ ได้ว่ายังไงครับ友達と会いました。友達と会いました。ต่อไปข้อที่สี่ให้คำว่าโอโตโตอิโอโตโตอิแปลว่าเมื่อวานซืน แล้วก็เป็นรูปคนกำลังเล่นฟุตบอลครับ เราจะถามว่าเมื่อวานซืนทำอะไรมาครับ ได้ว่ายังไงครับおととい何をしましたか？おととい何をしましたか？จะบอกว่าเล่นฟุตบอลมาครับ เราจะพูดว่ายังไงครับサッカーをしました。サッカーをしました。และนี่ก็คือแบบฝึกหัด A แล้วก็ B ของบทที่หกครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกับแบบฝึกหัด B ที่เหลือแล้วก็แบบฝึกหัด C กันครับ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันจิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ